ซีดีติดอยู่ในคุกผีสิง
ทำไงดีอ่ะ
คุณตำรวจไซเรนไม่ให้เราออกด้วยหรือเราต้องออกแล้ว
อุ้ยมีแมลงสาบด้วยกลัว
เฮ้ยเรารีบหนีออกกันเถอะ เฮ้ยตรงนี้มีกับดักด้วยอ่ะเฮ้ย แล้วบันไดมันก็หักด้วย เฮ้ยไอ้น้ำต้องระวังนะห้ามตก อ้าวตาย รอซีดีด้วยครับ
จะไปรอหน้าหลุมนะอุ้ยนี่หลุมอะไรเนี่ย
ยังหลุมให้เรากลับไปอ่ะ
มันเหมือนเคยเป็นพัดลมแล้วพัดลมมันก็หลุดลงไปอ่ะโอ้ยหลบตกลงไปในหลุม
อุ้ย
อุ้ยน่ากลัว
เจ๊อย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่ง
สิรีบมาได้ไหมอะกลัว
ได้สิ
ลงมา
จะขอน้ำไปนั่งก่อนว้าย ผีจุโอน
จะบ้า
เฮ้ย
ตกใจหมด
อันนี้คืออะไรอ่ะห้องขังเหรอ
ว้าย
เฮ้ยคุณตำรวจไซเรนมาแล้ว
โอ้ยตัวแค่นี้เองไม่กลัวหรอก
ไม่กลัวหรอกวิ่งหนีไป
ผีจูออนเมื่อกี้น่ากลัวกว่าอีก
วิ่งเร็วมาก
ลงหลุมมาแล้ว
มา
ดึง
วู้ ตาย
เอื้อก มันกระโดดยาก
มันกระโดดยากมากยังเล่นอีก อึ๊บ เกือบไปแล้วอึ๊บ อึ๊บ
อุ้ย
อุ้ยมัน
มันพับไปเองอะ
เฮ้ยมันสวิตช์ก็ปิดเองอะมันปิดได้เองอัตโนมัติ ไปกัน อึ๊บอึ๊บ
โอเค
อึ๊บ
รอดแล้วนะ
อึ๊บซีดีก็รอด
อุ้ย
ไม่ต้องสับสวิตช์นะคะว่าเขามีให้แล้ว
โอ้ยชิงช้าขยับหนีอีก เอือก ชิงช้าขยับหนีช้า
นี่ได้ เออ
อึ๊บ
นี่
อึ๊บ
อึ๊บอึ๊บ
นี
อึ๊บ่ นี้ได้แล้วประตูก็ถูกเปิดออกมาเอง นี่
โอ้ย
นี่ระวังเลเซอร์นะ หลบแล้วไปกันต่อ
อุ้ยต่อไปอะไรอ่ะ
อันนี้ห้องขัง เฮ้ย นี่คืออะไรอ่ะ
ว้าย
คนป่วยเหรอ
หยุดฉันกลัว
คนป่วยเหรอ
Help
คนป่วยเหรอ
Help Help
คนป่วยเหรอ
กลัวอย่า
อย่าเข้าไปใกล้นะ
โอเค
นั่นมันคือคนป่วยนี่นะเราห้ามเข้าไปใกล้เขานะ
โอ้ยโดนน้ำ
โดนหนามทิ่มซียังไม่โดนเดี๋ยวซีรอนะ เฮ้ยห้องนู้นเขาบอกว่า อย่าเข้าไปเฮ้ยแต่ว่ามันมีทางเดียวนี่นา
ก็ต้องไปอะแหละ
เออ ให้บอกว่าเปลี่ยนเชือก
โอ้ให้ปีนเชือกไหนเชือกอะ ว้ายตำรวจ
หัวไซเรน
โอ้ยตำรวจหรือตำรวจเนี่ยโอ้ย
ตำรวจ
ตำรวจ เกือบไม่รอด เฉียดไปอีก1 วิ
แต่ซีปีนไม่ได้ ไปไม่ได้แล้วทุกคน
เขาบอกว่ามันอันตรายอะตรงเนี้ยอุ้ยมีพัดลมด้วยอะกลัวซีรีบมา
อุ้ย
ซีดีโดน jump scare นะครับ
ตอนนี้ไม่กลับมาที่เดิม มาแล้วค่ะ
ซีดีจะมาแล้วนะครับนี้ค่อยอุ่นใจหน่อย
จึ๊บ
อุ้ยอะไรเนี่ยโครงกระดูกยังใส่เสื้อ
ของกระ โจร หัวขโมยด้วยไอ้ ก็บอกแล้วมันเป็น jump scare มันเป็น jump scare แต่ว่าโดนได้ แต่ jump scare ตัวจริงเขาไม่ให้โดนนะ
อันนี้อะไรอ่ะ
ประตูเปิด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 ก่อนโอเค
ตรึง
ชิวเว้ย
ไม่
เฮ้ยให้หา อะไรอ่ะ
หาขวาน
ขวานเจอแล้ว เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เนี่ยสีใส่มาแล้วเนี่ย
ต้องใส่ด้วยเหรอ
จริง เราห้ามไปขุดกากบาทไม่งั้นจะเจอตำรวจหัวไซเรน
ใช่
ซีจำได้ เพราะว่าซีเคยเล่นมาก่อนแล้ว
โอเคอะ
เราห้ามไปขุดนะถ้าขุดเนี่ยจะเจอแน่นอน
งั้นเราจะขุดไปแถวแถวฝั่งซ้ายนะครับ
เอ้ย
อุ้ยเจอกากบาทแล้วโอ๊ยกากบาทเต็มเลยตรงนี้
เอ้ย เฮ้ยเจอทางออกแล้ว
เร็วจัง อันนี้ติดริมเลยอะ
นี่ตรงฝั่งซ้ายเจ้
นี่น่าจะเป็นทางออก เฮ้ยไม่ใช่อีก
ตรงนี้แน่นอนเพราะว่าซีเคยขุด
อุ้ยไม่มีอ่ะ
ตรง เดี๋ยวตีได้ใช่ไหม
เจ๊จะลองแทะมุมไปใกล้ๆเรื่อยๆนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
หาเจอแล้ว
กว่าจะเจอ
ถ้าเอาไปขุด
อุ้ย
นี่ตรงนี้มี jump scare อีก
เดี๋ยวปีนบันไดแล้วติดท่อขอโทษ
อย่าพึ่งนะ ไป
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ให้ไปปีนบันได
โอ้โห
คุณตำรวจไซเรน
มาแล้วอุ้ยทำไมมันเดินเร็วจังเลยอ่ะ
ถ้าปีนโต๊ะอ่ะมันจะไม่ เร็ว ซียังไม่โดนเดี๋ยวซีลงไปข้างล่างรอนะ
ตกใจ โอ้ย
เดี๋ยวซี รอดแล้วซียังไม่โดน เจ๊ต้องกระโดดสิ
ก็กระโดดแล้วมันตายอ่ะ
เจ๊ต้องปีนขาโต๊ะสิ โอเคได้แล้ว
โอ้ยเกือบไม่รอด
ลงมาล่างลงมาล่าง
หาปุ่มโอ้ย
อันนี้ที่แปลกกับเพื่อน
สีนี่คือไม่รู้เลยมั้ง
เฮ้ยอันนี้นี่
ห้องรักษาความปลอดภัย
ห้องรักษาความปลอดภัย
อันนี้อะไรอ่ะ
ให้กดปุ่มที่ถูกต้อง เร็วจัง ซีกดปุ่มเร็ว
อันนี้ไม่กล้าอ่ะ
ให้ไปเก็บคีย์การ์ด เล่นให้ไหม
ไม่เป็นไร โอ้ย คีย์การ์ดอ่ะ โอ้ มันมา
ใช่
ว้าย
ไม่ตกใจ
เปล่าเจ๊เดินไปแล้วเกือบไปชนมัน
ชนเขานี่อาจจะตุย
โอ้ย สไลด์ลงมาแล้ว โอ้ยน้ำอะไรเนี่ย
น้ำขี้อ่ะ
เหม็น
เหม็นจังเลย
เหม็นซีดี
ไม่ใช่หรอก อุ้ย หนามถ้าไปโดนเลเซอร์เนี่ยหนามมันจะมาเลย เฮ้ยเราไม่มีอันนั้นนะทุกคน เฮ้ย อึบ ระวังนะโอเค
โอเค
อันนี้น่าจะมีผีจูออน
โอ้ยแล้วนี่ ไม่ชอบตัวผีจวนอยู่โอ้ย มันมา
กลัวไหม
Help Help me โอ้ยมันไล่ตามมาติดๆเลยอ่ะ นางผีจูออน
เฮ้ย รอดแล้ว
ตัวเขียวมาเลย
โอเค
โอ้ยกรีดด้วย ขนลุก
ขนลุกมาก เฮ้ย
โอ้ย
เราห้ามสวิตช์
เอาเอา
เราต้องให้ตำรวจไซเรนมาก่อนแล้วก็สับสวิตช์
เอาเหรอ
แล้วก็ให้คุณตำรวจไซเรนตุยแล้วก็ให้ออกไปจากที่นี่ เฮ้ย เอาเลย โอ้ยเดี๋ยวซีเล่นให้
ดึงไม่ทันนะครับ
เดี๋ยวซีดีเล่นให้มา ซีเก่งอยู่อะ
มันมาก
มาสิ มาสิคุณตำรวจ มาสิเป็นไงเป็นไง สับสวิตช์ ไป นี่ ได้แล้ว
นึกว่ามันต้องสับให้มันพอดีกัน
เฮ้ยสับก่อน
ไปกันต่อ
เฮ้ยเป็น เฮ้ยมันถอยหลังด้วยอะตัวเขาเนี่ย หรือว่าจะเป็นรถไฟอัตโนมัติ
อัตโนมัติ น่ากลัวมาก
เฮ้ยเรารอดเดียวเย้ เฮ้ยจริงนะ จริงๆนะเขาสร้างกับดักไว้ให้เราด้วยอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
กี่มันเพราะ
ตกน้ำเรียบร้อย ไปก่อนนะ
เราก็ต้องซิ่งไปสิ อุ้ยเจ๊ ดีนะเจ๊ตกน้ำแล้วใกล้
นี่ตกน้ำมาไกล
คือเราสามารถอยู่บนแผ่นไม้นี้ได้ไหมเออก็อยู่ได้นะ
ซีเคยแล้วก็อยู่ได้ เฮ้ยมีแปลงร่างเป็นคุณตำรวจไซเรนได้
เฮ้ย จบแล้วเหรอ
โอ้ยจบแล้ว นี่เขาแปลงร่างเป็นตำรวจไซเรนได้
สำหรับวันนี้เราก็ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายซีเป็นตำรวจไซเรนตอนนี้ เลิก